สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จินจะพามากินตำซั่วกุ้งสะดุ้ง โอ้ สีสันน้ำปลาแดกวันนี้ <laughs> ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะ ยังไงขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปกินกัน มีหนังไก่ทอด ผักก็มียอดผักกาดดอก ไม่ใช่ผักกาดดอก เขาเรียกอะไรวะ คะน้าดอก นี่ แล้วก็มีผักกาดหอม ไปกินกันเลย มาแซ่บๆเลยพี่น้อง วันนี้สีสัน สีสันน้ำปลาแดกเป็นอย่างนี้เนาะ
ให้เรารอไหม
อื้อหือ ขนมเส้นมันอืดแล้วพี่น้อง นี่แซ่บมาก โอ้ย แมงหวี่แมงวัน กุ้ง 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 สีมันจะขาวๆนิดนึงนะจ๊ะ แต่มันนัวเลยพี่น้อง เขาเรียกผักคะน้าดอก กรอบๆไปพี่น้อง น้ำมันดูดหมดละ ขนมเส้นดูดน้ำหมดละ อื้อหือ มาแล้วจ้า แซ่บๆนำกัน น้ำมันอยู่แถวพี่น้อง อื้อหือ แซ่บมาก อื้อหือ กุ้ง น้ำมันจะดูด ขนมเส้นดูดน้ำไปแล้ว แซ่บ หนังไก่ ลมดีดีพี่น้อง ลมดี แซ่บคัก น้ำส้มตำ น้ำมันมาอยู่พี้พี่น้อง สีมันก็เลยจืด แมงวันนะ แมงวันมันก็อยากกินเนาะจ้ะ น้ำมันอยู่เพียพี่น้อง ผักอันนี้แซ่บมาก ผักกาดหอม หอม เส้นดูดหมดแล้วน่ะ โอ้ เผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ด น้ำมาอยู่พี้หมดเลย ก็อยากซดอยู่นะ เหลือนิดนึง น้ำขนมเส้นมันดูดน้ำหมดเลย อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ หนังไก่ทอดกรอบๆ เลย ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ยังไงจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จังใดขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย